ปดองครับที่หนึ่งครับครับด้่อความดีพื่อความโปร่ดที่กรุนา ใน่ารถามข้อคถามต่อไปนั <plural issions> ้น <Vorte> ต <il dunno ya> ้องขอขอบคุณนะครับทุ่วนที่ได้รับรงในสองห้องของททานเยนรบยรัทูกระกี่ไม่มีเลย่ผลมแล้เพือกสิ่งารากโอการแรกจะเน้นในเรื่องของคงต้องขาไปก่อนพร้อมทั้งตั้งข้อเทีน ขอไปดูว่าชื่อที่รัยเดนวะขออนุญาตหนึ่งภาพนะครับหนึ่งสองสามครับรูปนะครับขออนุญ